สวัสดีครับ ผมนาย Tanadol DAOLOI รหัสนิสิต 6410552041 แล้วก็นายสิราวิชญ์ หนูสุข รหัสนิสิต 6410552378 นะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับโปรเจกต์ Impact of Harmonic from Charging Electric Vehicle in Low Voltage Distribution System นะครับ ที่มานะครับของโครงการนี้นะครับ ก็คือการใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับ มีการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จะสังเกตว่าจำนวนรถยนต์ไฟฟ้าบนท้องถนนเนี่ยนะครับ มีการเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยครับ อาจจะได้รับแรงกระตุ้นจากรัฐบาลนะครับ แล้วก็เป็นความตระหนักที่เพิ่มขึ้นของผู้บริโภค การใช้รถยนต์ไฟฟ้าในระบบจำหน่ายแรงดันต่ำนะครับ เนื่องจากมีการนำรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้อย่างมากขึ้นนะครับ ส่งให้เกิดภาระในการชาร์จนะครับ จึงสร้างภาระอย่างมากให้กับระบบจ่ายไฟฟ้าแรงต่ำ 3นะครับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากฮาร์โมนิก กระบวนการชาร์จ EV เนี่ยครับอาจทำให้เกิดฮาร์โมนิกในระบบไฟฟ้าได้นะครับ ซึ่งมันอาจจะนำพาไปสู่ปัญหาของคุณภาพไฟฟ้านะครับ การเสื่อมสภาพของอุปกรณ์และความไม่เสถียรของระบบไฟฟ้านะครับ scope ของเรื่องที่เราศึกษานะครับ มีด้วยกันประมาณ 4 หัวข้อครับ หัวข้อแรกนะครับก็คือการวิเคราะห์ฮาร์โมนิกจากการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าครับ 2นะครับการรวบรวมข้อมูลและการสร้างแบบจำลองระบบไฟฟ้า 3. เน้นพื้นที่เมืองที่มีความหนาแน่น แล้วก็ 4 นะครับ การวิเคราะห์ฮาร์โมนิกและการประเมินผลกระทบครับ อันนี้จะเป็นแผนงานนะครับ ทฤษฎีต่างๆนะครับ จะมีด้วยกัน 6 หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกครับ Literature Review ครับ จะเป็นการดำเนินการตรวจสอบอย่างครอบคลุมนะครับ ของการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบของการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าต่อคุณภาพไฟฟ้า และความเพี้ยนฮาร์โมนิกของระบบจำหน่ายแรงต่ำครับ 2. System Modeling นะครับ เป็นการพัฒนาแบบจำลองนะครับ โดยละเอียดของระบบจำหน่ายแรงดันต่ำนะครับโดยอาจจะใช้ซอฟต์แวร์ของ Power Factory โดยการผสานรวมลักษณะเฉพาะของโหลดการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า และโครงสร้างเครือข่ายครับ 3. Harmonic Analysis ครับ เป็นการวิเคราะห์เนื้อหา Harmonic และระดับความเพี้ยนในระบบจำหน่าย ภายใต้สถานการณ์ต่างๆ ครับ 4. Relevant Theory นะครับ เป็นการใช้ทฤษฎีและหลักการที่ได้รับการยอมรับของ Harmonic ระบบไฟฟ้าเพื่อแจ้งการวิเคราะห์และการตีความผลการจำลองครับ 5. นะครับ Data Collection นะครับ เป็นการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับรูปแบบการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าต่างๆ พารามิเตอร์ ระบบจำหน่าย และการวัดคุณภาพไฟฟ้าครับ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของแบบจำลองการจำลอง และก็นำไปปรับปรุงความแม่นยำของการวิเคราะห์ครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ หัวข้อที่ 6 Modeling Approach ครับ เป็นการใช้เทคนิคการสร้างแบบจำลองและสมมติฐานที่เหมาะสมเพื่อจับพฤติกรรมที่ไม่เป็นเชิงเส้นของเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าครับ อันนี้จะเป็นการเก็บผลนะครับ มีด้วยกัน 4 หัวข้อนะครับ ก็คือการวัดและการบันทึกค่าฮาร์โมนิกครับ เราจะเก็บข้อมูลครับ เปรียบเทียบผลในการจำลองโดยใช้ซอฟต์แวร์ Power Factory ครับ 2. ผลกระทบที่ชัดเจนของฮาร์โมนิกต่อระบบจำหน่ายครับ 3. ข้อเสนอแนะในการจัดการฮาร์โมนิก โดยข้อเสนอแนะนะครับ ก็อาจจะเป็นพวกการติดตั้งฟิลเตอร์เพื่อลดฮาร์โมนิก การปรับปรุงการออกแบบระบบชาร์จ EV นะครับ เพื่อให้เกิดฮาร์โมนิกน้อยลง และก็การใช้เทคโนโลยีการชาร์จที่มีการควบคุมฮาร์โมนิกครับ แล้วก็ 4 นะครับ อ้างอิงงานวิจัย Benefit นะครับของการศึกษานะครับ ก็เป็นการเพิ่มความเข้าใจเกี่ยวกับฮาร์โมนิกและผลกระทบต่อระบบไฟฟ้าครับ พัฒนาวิธีการลดฮาร์โมนิกเพื่อเพิ่มความเสถียรของระบบไฟฟ้า และก็สนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีการชาร์จ EV ครับ Conclusion นะครับ มีด้วยกัน 3 หัวข้อนะครับ ก็คือการชาร์จ EV มีผลกระทบต่อระบบจำหน่ายแรงต่ำ การศึกษาและวิเคราะห์ฮาร์โมนิกเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาและจัดการระบบไฟฟ้าครับ แล้วก็โครงการนี้นะครับจะช่วยนะครับเสริมความรู้และก็เสนอแนวทางแก้ไขปัญหาฮาร์โมนิกในอนาคตได้ครับ